มวยสากล เตรียมตัวแล้วผมมวยสากลคู่ที่สอง เอาผู้ใหญ่เข้ามาต่อยเหรอ
เปล่าเปล่า
โอเค หกสิบห้ากิโลกรัมครับผมมวยสากล ใครต่อยได้แค่ทีนะครับผม
ไม่เห็นแต่คุกเข่าเอาคุกเข่าเอา
การ collab กันระหว่างซัมซาร่ากับมิสเตอร์ไฟ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับสีขาวแต่คนที่ต่อยจะเป็นสีดำมุมแดงฟิล์มแพนเตอร์ อันนี้เป็นทีมพันท้ายนะครับผมมุมน้ำเงินนะครับผม ไฮเอ๋อ อยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลยผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางเลย
มาได้นั่งนี่
เสียงดังเลยนะ
โหลโหลโหลทดสอบ
เสียงดังนะเสียงดัง
เอาเด็กถิ่นมาเลย นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Mister Fight on Tour by ซัมซาร่านะครับ วันนี้สถานที่คือกาญจนบุรีนะครับต้องขอบคุณสถานที่นะครับตลาดค่ายเฉลยศึกและร้านโคโค่ริเวอร์แควร์นะครับวันนี้ด้านซ้ายชื่ออะไรครับ ไฮเอ๋อ มาจากไหนครับ พนมทวนขอเสียงพนมทวนหน่อยมีไหม ด้านขวามือครับ ฟิล์มมาจากไหนครับ มาจากบางปะมาครับขอเสียงสุพรรณหน่อย วันนี้เราจะชกกันกติกามวยสากลนะครับนะครับเราเป็นลูกผู้ชายนะมีเวลาสามนาทีทำอะไรรีบทำนะครับอ้าวมาครับชนดวง
เอามุมมาผม
ขมุมครับขมุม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 
เย้ เปิดก่อนได้เปรียบนะผม
พร้อมนะพร้อมนะ
สากลสามที
ไป
เอาเลย มิตรภาพไว้หลังจบเกมในสนามเอาเลยเอ้ย เปิดก่อน เอาละครับผมสามนาที ใครลงมือได้มากกว่าได้กำไรนะครับผม อย่าไปมองคนนั้นเดี๋ยวท้อง
ครับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอาละครับผมดูแล้วมุมแดงเราหายใจแข็งนะฮะ
ได้ ได้ได้พร้อมนะ ยก
มุมน้ำเงินเราว่าไงจะไหวหรือเปล่า มิตรภาพไว้หลังจบสามนาทีครับผมลุยเลย
ไปไปเอาหน่อยไป ไป
โอ้ย
มุมน้ำเงินเกงวงในครับผม มุมแดงเป็นมวยวงในครับผม เฮ้ยผมดูแล้วได้เลือดแล้ว ได้เลือดแล้ว นับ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 ครับผม นับนะนับนะ
หนึ่ง สอง
เย้เย้เย้
สาม สี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ห้าใจลึก
ไหวไหมไหวไหม
หก เจ็ด
ไหวตั้งการนะไหวไหมไม่ไหวบอกไม่ไหว
แปด อ่าไหวนะไหวไหม
ใจสู้ใจสู้ เลยเลยลุยเลยลุยเลย
หก
ชกเลย เฮ้ย โอ้ยอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละโอ้ยเลือดเต็มตัวเลย อย่าไปยอมอย่าไปยอม เอาหน่อยเข้าเลยสู้เลยเขาหมดแล้ว
สองนาทีผ่าน
นาทีท้ายแล้วนาทีท้ายแล้ว
แย่ครับผมแย่ เอาเลยต่อเลยสามนาที
พร้อมนะพร้อมนะ
ไหวไหมสู้เลย
ชก
เลือดอะมันจะแทงเลือดไม่มีอะไรเอ้ย เอ้ย ดูสิครับจะมีใครเนี่ยไปกับราชาไหม
นิดเดียว ไปทำไป เออไปไป
สามสิบเลย
สามสิบ
สามสิบเลย
เอ๊ะ อ่ะพร้อมนะพร้อมนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ็ม
อีกนิดเดียว
ชกนิดเดียวไป
อีกนิดเดียวฮึดเดียว ลุยเลย เก้า
เก้า
แป
แปด
ด
เจ็ด
เจ็ด
หก
สาม สอง
เยี่ยมเว้ยเยี่ยมเว้ยเอาเว้ยหันหน้า
ทางนี้พี่
หันหน้าของคุณเคสุดยอดแล้วของสองคน
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ
เอามา อ่าเราเรา นี่ไหวนะไหวนะโอเคไหวนะเป็นไงมันนะถึงจะได้เลือดแล้วมันนะโอเคเราก็โอเคสู้กันได้สนุก
เดี๋ยวรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
นะเดี๋ยวลุ้นคู่ดูเดือดกันรับรางวัลรับรางวัล
จากซัมซาร่านะครับผมเสื้อสีดำ
ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
Mister Fight
มาโอเคดูแลกันดูแลกันดูแลกัน
พอเราซัมซาร่าขอบคุณมากครับผม
ขอโทษขอโพยกันแล้วดูแลกันนะมาขอโทษขอโพยแล้วดูแลกันไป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 
ครับผมมาเตรียม ดูที่ข้อมือนะครับผมไปเตรียมตัวเลย เราเข้าสู่คู่ที่สามแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วดูนะดูนะ ดูแลด้วยมา
มวยสากลเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
เอาแล้วรับสปอนเซอร์เลยมา แต่ข้างหน้าป่ะต้องไปแจกข้างหน้าป่ะ
คู่สองคู่สองอุ้ยเลือดเต็มเลยดูดิ ดูดิ
เดี๋ยวลงมาลงเข้าไป
เลือดเต็มเลยอ่ะโคตรโหด
ยกไปไปดูแลกันไปดูไปดูปฐมพยาบาลนี่
นี่ไปร้านลาบไม่ต้องไม่ต้องสั่งเลือดเลย เลือดมีให้เลย คู่สาม
คู่สอง